HYUNDAI H-1 นะคะ เป็นรถครอบครัวของเรานะคะ ยอดขายอันดับหนึ่งของเราเลยนะคะนะคะ ควบคุมตรงนี้ได้เลยนะ ก็จะมีพวงมาลัย multifunction แล้วก็จะมีตัว Cruise Control ให้ Airbag เอ บี เอส ให้ครบเลย ตัวจอนะคะ ตัวนี้นะ กดแค่ปุ่มตรงนี้นะคะ ก็จะลงมาแล้วก็จะลิงก์กับด้านหน้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรถยอดฮิตของเรานะคะ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้คาร์นะคะ เป็น HYUNDAI H-1 นะคะ เป็นรถครอบครัวของเรานะคะ ยอดขายอันดับหนึ่งของเราเลยนะคะ สวยที่สุดในเส้นกาญจนาแล้วนะคะ ตัวนี้เป็น HYUNDAI H-1 นะคะ ตัวนี้จะเรียกว่ากระจังหน้าเพชรนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นตัว Deluxe นะ สองจุดห้า Deluxe นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดเลย จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ตัวนี้นะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะ ตัวท็อปสุดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นโครเมียมนะคะ เป็นโครเมียมเลยชุดแต่งให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูยางกันนะคะ ตัวนี้ตัวยางอ่ะเดี๋ยวดูยางก่อนยางเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นขอบ สิบหก นะ เป็นขอบ สิบหก แล้วก็ยางเนี่ยจะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะลูกค้า เป็นยางปี ยี่สิบสาม ก็ถือว่ายังโอเคยังใหม่อยู่นะคะ เดี๋ยวดูด้านในกันนะ อ่า ด้านข้างในนะคะ ตัวนี้นะ ข้างในตัวนี้นะจะเป็นตัวท็อปสุดของเขานะ อ่า ก็จะมีไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ปุ่มน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้านะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่เปิดปิดประตูนะคะ ควบคุมตรงนี้ได้เลยนะ ก็จะมีพวงมาลัย multifunction แล้วก็จะมีตัว Cruise Control ให้ Airbag เอ บี เอส ให้ครบเลย กิโลไมล์นะคะ จะอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน นิดๆเองนะคะ ไมล์แท้เข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอตัวทัชสกรีนตัวนี้ เดี๋ยวเราจะ ให้ดูเป็นกล้องถอยหลัง อ่ะ จะเป็นกล้องถอยหลังแบบนี้เลย สามร้อยหกสิบ องศานะ แอร์ข้างหลังก็จะมีให้หมดเลยนะคะ ลูกค้า อ่า ตัวนี้นะ แล้วก็จะมี Wireless Charge ถ้าเป็นรุ่นท็อปของ Deluxe เนี่ย จะเป็น Wireless Charge ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นเบาะนั่งได้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะ ข้างหลังเนี่ยจะกว้างมากๆเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็จะเป็นประตูไฟฟ้านะ ตัวนี้เป็นประตูไฟฟ้า เราเปิดแค่กิ๊กเดียวนะคะ ลูกค้าไม่ต้องดึงแล้วก็ไม่ต้องก็ต้องกระแทกเลยนะคะข้างในเนี่ยก็จะเป็นตัวที่นั่งแบบนี้นะคะ เบาะเนี่ยจะปรับได้ สามร้อยหกสิบ องศา นะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราปรับให้ดู สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เบาะสามารถปรับได้ อ่า เบาะจะเป็นปรับปรับ สามร้อยหกสิบ องศาได้นะคะ ปรับหันหน้าชนกันได้นะคะ ทางด้าน สองฝั่งเลยนะคะ จะได้สองทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็จอจะเป็นจอตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูให้นะ ตัวนี้จะเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ลูกค้าตัวจอนะคะ ตัวนี้นะ กดแค่ปุ่มตรงนี้นะคะ ก็จะลงมาแล้วก็จะลิงก์กับด้านหน้านะคะ จะเป็นจอจอทีวีจอหนังให้เด็กๆดูได้เลยนะ แล้วก็แอร์เนี่ยตรงนี้ทุกจุดเลย มีแอร์ให้ทุกจุดเลย แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตนะ ตรงนี้นะ ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะ ค่อนข้างสะดวกสบาย มีที่วางแก้วให้นะคะ อันเนี้ยลูกค้าจะเดินทางไปไหนก็แล้วแต่ โอ้โห นั่งสบายมากๆนะคะ แล้วก็หมอนตัวนี้จะเป็นหมอนรองของมิกกี้เมาส์นะ ตัวนี้นะ จะพอดีกับศีรษะเรานะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูด้านหลังก่อน ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดเลยใครที่หาอยู่นะคะสนใจนะคะติดต่อดาวได้นะตัวนี้นะอ่าแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเขียนอยู่แล้วว่าเป็น HYUNDAI H-1 นะคะตัวนี้จะเป็นตัว Deluxe นี่ตัว Deluxe เลยนะคะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเราเปิดให้ดูก่อน อ่าข้างหลังเนี่ยก็ตรงนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าลูกค้าเนี่ยอยากจะเก็บของหรืออะไรเบาะตรงนี้จะพับได้หรือว่าเอาออกได้นะคะดันได้เลยนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ ดันเข้าไปข้างในได้เลยนะคะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังแท้อยู่แล้วนะคะออกห้างโรงงานแบบนี้เลยปะเดี๋ยวเราไปดูข้อเสนอดีๆว่าราคาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่กันนะคะ ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็น HYUNDAI H-1 นะคะตัวนี้นะปี สองพันยี่สิบสอง สองจุดห้า Deluxe นะคะกระจังหน้าเพชรนะคะเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคะกล้องสามร้อยหกสิบองศาประตูไฟฟ้าทั้งสองข้างของเรานะคะตัวนี้นะค่ะสำหรับตัวนี้นะคะป้ายทะเบียนนะคะป้ายนี้นะคะทางเราไม่ได้ให้นะเจ้าของเก่าเขาขอคืนนะแต่ว่าทางเต็นท์เนี่ยก็จะมีป้ายใหม่ให้ลูกค้าด้วยนะคะราคาพิเศษนะคะโปรโมชั่นนะสำหรับสิ้นปีนี้นะคะมอบของขวัญให้กับลูกค้านะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะตัวนี้เรามีแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้า สองหมื่น กิโลหรือหนึ่งปีนะคะตัวนี้นะแล้วก็แถมฉุกเฉินบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ลูกค้าไปหนึ่งปีเลยนะคะเริ่มต้นดอกเบี้ยสองบาท สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวนี้นะต่อปีนะอ่ะใครที่สนใจนะคะอยากได้รถสวยๆไปใช้งานก่อนปีใหม่นะติดต่อคุณดาวนะเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า สอง นะคะติดต่อได้เลยนะคะแอดไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ